สวัสดีให้ชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA GAMER กิจ EVA เจ้าเก่านะครับผมก็ในคลิปนี้ผมจะกล่าวถึงเนื้อเรื่องใน BioShock ภาคที่ 2 ก่อนที่จะเริ่มใน part แรกนะ ก็หลายๆคนที่ดูใน part แรกเนี่ยอาจจะงงพี่เนื้อเรื่องมันมาไงวะก่อนภาคหนึ่งเอ้ยก่อนภาค2นี่มาไงวะ ผมก็จะกล่าวถึงในช่วงก่อนที่จะเกิดการจลาจลในปี 1959 นะ ในภาคหนึ่งที่แม่ที่บอกว่าเกิดการจลาจลในเมือง 1959 ก็จะเล่าเลยแล้วกันก็คือในปีคริสต์ศักราช 1958 เนี่ย ดรโซเฟียแลมนะฮะได้ช่วยเหลือลูกสาวของเธอชื่อว่าเอเลนอร์แลมซึ่งได้ถูกนำตัวไปเข้าโครงการพิเศษที่กลายเป็น Little Sister นะครับ ซึ่งต้องผูกพันกับ Big Daddy รุ่นพิเศษที่ชื่อว่า Subject Delta หรือว่ารุ่น prototype รุ่นทดลองอะไรเงี้ยแหละนะ ดรโซฟีแลมก็สามารถช่วยลูกสาวของเธอได้สำเร็จนะฮะแล้วก็สังหาร Subject Delta หรือว่า Big Daddy รุ่น prototype โดยการสะกดจิตนะครับ ใช้Promise นะฮะที่ลูกเขียวๆอะสะกดจิตปุ๊บแล้วก็สั่งให้มันฆ่าตัวตายครับโดยการยิงสมองปุ้งเข้าที่ตัวอะไรนะฮะ แล้วต่อมาในปี 1960 นะครับหรือว่าอีก 2 ปีต่อมานะก็เกิดเหตุเครื่องบินตกในทะเลแล้วก็มีชายคนหนึ่งรอดชีวิตนะฮะเขาก็คือแจ็คนั่นเองหรือว่าตัวเอกในภาคแรกนะฮะเขาได้ค้นพบดินแดนใต้บาดาลที่ชื่อว่าแรปเจอร์นะครับ
And you refused it.
จากนั้นก็เลยเริ่มออกผจญภัยแล้วก็
And what did you do instead?
เจอกับเรื่องร้ายๆมากมายครับสุดท้ายก็จบในภาคหนึ่งใช่ไหมล่ะ
What I've come to expect of you.
เอาแบบ good end นะ good end นะ แจ็คก็จะ นำตัว
You saved them.
เหล่าพวก Little Sister เนี่ย
You gave them the one thing that was stolen from them.
ขึ้นมาบนดินนะฮะ ขึ้นมาบน บกกันแหละ นะมาใช้อย่างชีวิตอย่างสงบสุขนะฮะ
A chance.
เหมือนแบบว่าปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป
A chance to learn.
แล้วก็ ต่อมานะครับ ในปี 1968 นะครับอีก
To find love.
10 ปีหลังจากนั้นนะหลังจาก
To live.
ที่ Subject Delta ตายหรือว่า 8 ปีหลังจาก ที่จบในภาค
And in the end, what was your reward?
หนึ่งนะฮะ นะดรเทเลบัมก็ขึ้นมาจากผิวน้ำเหมือนกันนะครับก็คือ
You never said.
ตามแจ็คมาแหละนะ เธอ พาเหล่าลูกๆของเธอหรือว่า
But I think I know.
Little Sister เนี่ยขึ้นมาเลี้ยงดูนะ
A family.
แบบมีความสุขแบบเด็กทั่วไปที่จะได้รับนะฮะแต่ว่าก็ใช่ว่าลูกของเธอทุกคนนะจะพอใจกับสภาพความเป็นอยู่แบบใหม่เนี่ยฮะสาวน้อยผู้มีอดีตเป็น Little Sister คนหนึ่งยังคงจดจ่อมองไปที่ทะเลและหวนคิดถึงวันเวลาการดำเนินชีวิตในนครใต้สมุทรอยู่นะฮะ เธอปรารถนาโลกใบนั้นยิ่งกว่าโลกปกติปุถุชนคนทั่วไปนะฮะ และเมื่อเวลาผ่านไป10 กว่าปีเนี่ยเธอก็ทนอยู่กับโลกที่ไม่คุ้นเคย เธอก็ตัดสินใจจะนำตัวเองลงสู่เมืองใต้บาดาลอีกครั้งหนึ่ง เธอเข้ารับกระบวนการดัดแปลงพันธุกรรมแบบเดียวกับที่ Big Daddy ได้รับนะฮะ ผันให้เธอกลายเป็นอสูรร้ายร่างเพียวชื่อ Big Sister นะครับซ้ำร้ายเธอยังมีความต้องการที่อย่างแรงกล้านะที่จะสร้างบ้านของเธอที่คุ้นเคยขึ้นมาใหม่นะฮะ เธอไม่รอช้าที่ลักพาตัวเด็กน้อยบนโลกนะฮะ ลงมาสู่นครแรปเจอร์เบื้องล่างนะเพื่อเปลี่ยนให้เด็กๆเหล่านี้กลายเป็น Little Sister เพื่อปลุกวงจรชีวิตของนครใต้สมุทรเนี่ยให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในฐานะ และในฐานะแม่ที่ดีของลูกนะครับดรเทเนบัมนะย่อมไม่สามารถปล่อยให้เหตุการณ์นี้ลอยนวลไปได้นะ ความรู้สึกผิดและความต้องการที่จะรับผิดชอบในเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นนะเธอได้ตัดสินใจปลุกนะฮะ ร่างต้นนะฮะหรือว่ารุ่น prototype Big Daddy นะครับหรือว่ารุ่น Subject Delta แล้วแต่ใครจะเรียกกันแหละฮะ ให้ตื่นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ และดรเทเนบัมก็มอบหมายภารกิจเร่งด่วนนะฮะให้จัดการ พาเราเด็กๆเนี่ย ที่ไร้เดียงสาขึ้นมาสู่บนผิวน้ำนะฮะ แล้วก็จัดการกับ Big Sister นะฮะเพื่อให้จบเรื่องราวทั้งหมดด้วยกันนะฮะ ก็ เรื่องราวนะฮะมันอาจจะไม่เกี่ยวกับไอ้แจ็คเท่าไหร่นะเนื่องจากไอ้แจ็คมันก็ได้ HP หมดไป หลังจากที่มันใช้ชีวิตอย่างสงบสุขใช่ไหมมันก็ HP หมดตายหายไปแล้วนะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับไอ้แจ็คเลยทั้งทีเดียวเลยฮะ โอ้ยลมจะขึ้น เรื่องราวต่างๆก็เกี่ยวกับไอ้ Big Daddy โดยเฉพาะเลยนะฮะ Big Daddy มันเป็นใครวะ นะ มันยังมีความทรงจำตอนที่ยังเป็นมนุษย์อยู่นิดหน่อย ไอ้โซเฟียแลมมันคือใครวะนะเราต้องมาติดตามชมไง BioShock 2